สวัสดีครับ ผมกุ๊กไก่นะครับบล็อกกระแทกและไขควงกระแทกเกือบทุกตัวบนโลกนี้ใช้ลูกปืนคอที่ทำมาจากวัสดุที่เรียกว่า sinter bronze แต่ทราบไหมครับว่าลูกปืนคอ sinter bronze นั้นเป็นจุดอ่อนของระบบ และเป็นส่วนแรกที่จะเสียหาย เพราะตัวมันเองไม่สามารถทำการหล่อลื่นได้เต็มที่ สร้างความเสียดทานที่ลดแรงบิดโดยรวม เกิดความสึกหรอแบบเร่ง แต่ตอนนี้มีเทคโนโลยีวัสดุและโครงสร้างลูกปืนคอแบบใหม่ทำให้อายุการใช้งานของบล็อกกระแทกเพิ่มขึ้น 4 เท่าเป็นอย่างต่ำ เพิ่มประสิทธิภาพสร้างแรงบิดได้เร็วขึ้น สร้างความร้อนน้อยกว่า การสึกหรอช้าลง และเงื่อนไขการล้มเหลวน้อยกว่ามาก นี่อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนผ่านของการออกแบบบล็อกกระแทกและไขควงกระแทกทั่วโลกตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ในวิดีโอนี้จึงขอแสดงโครงสร้างประโยชน์ข้อเสียของวัสดุใหม่นี้ให้ฟังครับ จากบล็อกกระแทกตัวแรกของโลกจนถึงที่เราใช้อยู่ปัจจุบัน เกือบทุกตัวใช้ลูกปืนคอที่ทำมาจาก Oil Impregnated sinter bronze sinter bronze นี้เกิดจากการเอาโลหะผงไปอัด แล้วอบให้ขยายตัวเล็กน้อย เพื่อให้เกิดเป็นช่องว่างภายในเนื้อโลหะ แล้วเอาน้ำมันหล่อลื่นอัดเข้าไปจนช่องว่างนั้นเต็ม เกิดเป็นโลหะที่มีน้ำมันอิ่มตัวอยู่ภายในเนื้อ ในระหว่างการใช้งานความร้อนและแรงดึงของของเหลวก็จะพาให้น้ำมันออกมาที่พื้นผิว เกิดเป็นชั้นหล่อลื่นบางๆ ที่เรียกว่า hydrodynamic film Hydrodynamic film นี้เป็นชั้นน้ำมันที่วิ่งด้วยความเร็วและมีแรงดันสูง ยกให้เพลาลอยตัวไม่สัมผัสกับลูกปืนโดยตรง เนื้อวัสดุไม่สัมผัสกัน ไม่ขูดกัน ความเสียดทานและความสึกหรอจึงน้อยมากๆ Hydrodynamic Film นี้เป็นการปกป้องที่สมบูรณ์ เป็นรูปแบบหลักของการหล่อลื่นที่เราใช้อยู่ในยานยนต์และก็เครื่องจักรทั่วโลก แต่การจะเกิด Hydrodynamic Film ได้นั้นมีเงื่อนไขการทำงานอย่างต่ำ 3 ข้อครับ ความเร็วรอบต้องสูงประมาณหนึ่ง การหมุนต้องต่อเนื่อง และระยะห่างต้องพอดี นั่นแหละครับปัญหาคือลักษณะการทำงานของบล็อกกระแทกนั้นไม่เป็นไปตามเงื่อนไขดังกล่าว จากภาพช้าเราจะเห็นว่าการทำงานของบล็อกกระแทกนั้นจะทำการหมุนน็อตไปเรื่อยๆ จนเจอแรงต้าน เมื่อเจอแรงต้านมากพอส่วนหัวบล็อกก็จะหยุดหมุน แต่กลไกข้างในยังหมุนต่อเพื่อง้างสปริง เมื่อสปริงอัดจนสุด ชุดกลไกกระแทกจะหลุด แล้วหมุนด้วยความเร็วสูงไปฟาดกับ anvil เกิดเป็นแรงบิดแรงกระแทก แรงกระแทกที่เกิดขึ้นทำให้เครื่องมือเอาชนะแรงต้านของน็อตได้ น็อตก็จะหมุนไปอีกนิดหนึ่ง พอแรงกระแทกหมดลง น็อตหยุดหมุน ก็ต้องทำการง้างกลไกใหม่ หมุน ติด ง้าง ตี หมุน ติด ง้าง ตี ทำซ้ำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จะเห็นได้ว่าบล็อกกระแทกนั้นมีการหมุนที่ไม่ต่อเนื่อง ความเร็วของการหมุนแกนไม่มากพอ Hydrodynamic Film จึงไม่เกิด รูปแบบการหล่อลื่นก็จะเปลี่ยนเป็นระบบ Boundary หรือ Mixed Lubrication แทน นั่นคือการที่เนื้อวัสดุเนี่ยสัมผัสกันโดยตรง ทองเหลืองที่ใช้ทำลูกปืนนั้นมีสัมประสิทธิ์ความเสียดทานสูงประมาณหนึ่ง ความฝืดนี้จะลดแรงบิดสูงสุดของเครื่องมือ ความร้อนที่เกิดจากการเสียดสีนั้นก็ระบายออกได้ยาก เพราะว่าเนื้อโลหะ sinter bronze นั้นมีรูพรุน แล้วก็ยึดติดกันหลวมๆ ถ้าใช้งานหนักหรือว่าใช้งานต่อเนื่องจะระบายความร้อนไม่ทัน ถ้าหากความร้อนมากเกินอาจจะทำให้คอละลายติดได้ ความสึกหรอที่เกิดขึ้นนั้นเกิดอย่างถดถอยทวีคูณ เพราะเมื่อเพลาโลหะชุบแข็งขูดกับทองเหลืองเนื้ออ่อน ทองเหลืองที่อ่อนกว่าก็ย่อมสลายตัว แตกตัวออกมาเป็นผงทองเหลือง ซึ่งจะเข้าไปอุดตันพื้นผิวของเนื้อลูกปืนเอง ก็จะปิดทางออกของน้ำมัน ตัดการหล่อลื่น ก็จะทำให้การหล่อลื่นแย่ลงไปอีก สร้างพื้นผิวที่ไม่เรียบ ความขูดของผิวสัมผัสก็ยิ่งเพิ่มขึ้นไปอีก เมื่อเวลาผ่านไปนานๆ ผงทองเหลืองสะสมมีจำนวนมาก ผสมกับสารหล่อลื่นที่หมดอายุ ก็จะทำหน้าที่เหมือนกระดาษทรายเปียก ยิ่งบดกัดเนื้อลูกปืนให้สึกหรอไวขึ้นอีก ถ้าหากว่าไม่ทำความสะอาดเปลี่ยนจาระบีบ่อยๆ ไม่นานลูกปืนคอก็จะถูกกัดจนเป็นรูกว้าง รูบาน เพลาก็หลวม เมื่อเพลาหลวม เพลาก็จะกระเด้งไปมาในเบ้าคอ แรงบิดที่เกิดจากการหมุนก็จะสูญเสีย เกิดเป็นความสั่นขึ้นมาแทน ทำให้แรงบิดของเครื่องมือลดลง นั่นคือความเสื่อมของประสิทธิภาพที่เกิดจากความสึกหรอของลูกปืนคอครับ เมื่อลูกปืนคอเสื่อมแล้วทำยังไง ก็ต้องเปลี่ยนอะไหล่ครับ แต่ในบล็อกกระแทกไฟฟ้าหรือบล็อกกระแทกไร้สาย ลูกปืนคอนั้นถูกอัดมาเป็นเนื้อเดียวกับเสื้อเกียร์ แปลว่าถ้าจะเปลี่ยนลูกปืนคอก็ต้องซื้อเสื้อเกียร์ราคาประมาณ 700ถึง4,000 บาท ถ้าไม่อยากให้เสื่อมเร็วก็ต้องทำความสะอาดแล้วก็เปลี่ยนจาระบีบ่อยๆ โดยเฉลี่ยแล้วบล็อกกระแทกจะสามารถเปลี่ยนลูกปืนคอได้ 3-4 ครั้งก่อนที่มอเตอร์แล้วก็ชุดกระแทกจะเสื่อมสภาพจนใช้งานไม่ได้แต่ในความเป็นจริงแล้วพอลูกปืนคอบานจนประสิทธิภาพลดลงในครั้งแรก เอาไปให้ช่างซ่อม ช่างก็ประเมินราคามา 20-50% ของตัวเครื่อง คนส่วนมากก็จะคิดว่างั้นซื้อเครื่องใหม่ไปเลยดีกว่า คุ้มกว่า แต่ถ้าคิดอีกทางหนึ่งในความเป็นจริงแล้วเราโดนบังคับให้เสียเงินมากขึ้น กลับกลายเป็นว่าชิ้นส่วนเล็กๆ เช่นลูกปืนคอเนี่ยเป็นตัวกำหนดอายุการใช้งานของเครื่องมือ แล้วมันก็ยังทำงานได้ไม่ค่อยดีด้วย ในวันนี้เราได้เห็นความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีวัสดุจาก Dewalt ครับผม ในบล็อกกระแทกและไขควงกระแทกรุ่นที่ 2 ของ Dewalt มีการใช้ลูกปืนคอวัสดุใหม่ Trimetal Polymer มองจากภายนอกเรามองไม่เห็นครับ หน้าตาธรรมดา ตัวเลขโฆษณาก็เท่าๆกับของคนอื่น แต่ในการใช้งานจริงปรากฏว่าแม้ตัวเลขจะเท่ากัน แต่สามารถเอาน็อตออกได้เร็วกว่า แม้ตัวเลขจะเท่ากัน แต่สามารถขันน็อตที่แน่นกว่าออกได้ เห็นผลการใช้งานต่างกันมาก และจากผลการทดสอบแรงบิด พบว่ากราฟกำลังเนี่ยมีความเร่งตอนต้นที่พุ่งไวกว่ามาก แถมยังสามารถรักษาความเร็วตอนปลายได้ดีกว่า นอกจากจะทำให้เครื่องมือแรงขึ้น ลูกปืนคอใหม่ยังมีผลดีในเรื่องของความทนทาน และเงื่อนไขการล้มเหลวที่น้อยกว่ามากๆ เราลองมาดูรายละเอียดลึกๆของลูกปืนคอแบบ Trimetal-Polymer กันครับ Trimetal Bearing คือการนำโลหะบางๆ 3 ชนิดต่างประเภทมาซ้อนกันเหมือนขนมชั้น ข้อดีของ Trimetal ก็คือสามารถเลือกใช้โลหะมาผสมกันเพื่อให้ได้คุณสมบัติรวมที่ดี ซึ่งโลหะแต่ละชนิดก็มีหลากหลายสูตรทำให้ตัวลูกปืนเองมีคุณสมบัติแตกต่างกันไปตามที่ผู้ออกแบบต้องการ เช่น อยากให้ผิวหน้าลื่นเป็นพิเศษ อยากให้อายุการใช้งานยาวนาน อยากให้ทนทานอุณหภูมิสูง หรืออยากให้ทนทานอุณหภูมิต่ำ ทนสิ่งแปลกปลอม ทนการกระแทก รับแรงได้เยอะ หรืออะไรก็แล้วแต่ให้เป็นไปตามผู้ออกแบบได้ แต่ Trimetal Bearing ที่ใช้ใน DCF 901 และ 921 มีความพิเศษมากกว่านั้นอีกครับ โดยมีการประสานชั้นพลาสติกวิศวกรรมเข้าไปด้านบน เพื่อเพิ่มคุณสมบัติการหล่อลื่นและลดความเสื่อม ชั้นโพลิเมอร์นี้ประกอบจาก PTFE และ Molybdenum Disulfide ซึ่งเป็น Solid Lubricant คือของแข็งที่มีคุณสมบัติการหล่อลื่นในตัว ตัวมันเองไม่ต้องใช้น้ำมันหรือจาระบีก็สามารถทำงานได้ มีสัมประสิทธิ์ความเสียดทานต่ำมาก ซึ่งตรงนี้แหละครับที่มีผลต่อแรงบิดและประสิทธิภาพโดยรวมของเครื่องมือ ดังที่เราได้เห็นไปแล้วว่าการทำงานของบล็อกกระแทกนั้นจำเป็นจะต้องมีการง้างกลไกทำให้เพลาหมุนไม่ต่อเนื่อง และหมุนช้า รูปแบบการหล่อลื่นก็เลยเปลี่ยนไปเป็น boundary หรือ mixed film lubrication ซึ่งก็คือเนื้อวัสดุนั้นขูดกันโดยตรง ทุกๆหนึ่งรอบของการกระแทก เพลาจะต้องเจอแรงต้านและความเสียดทาน 2 รูปแบบ ก็คือความเสียดทานจลน์และความเสียดทานสถิต แล้วโดยเฉลี่ยบล็อกกระแทกมีอัตราการกระแทกสูงถึง 50 ครั้งต่อ 1 วินาที ถ้าคิดคำนวณออกมาแรงต้านนั้นเป็นจำนวนมหาศาลนะครับ ดังนั้นแล้วสัมประสิทธิ์ความเสียดทานของวัสดุจึงมีผลอย่างมากต่อประสิทธิภาพของเครื่องมือ PTFE และ Molybdenum Disulfide เป็นวัสดุที่มีความเสียดทานต่ำน้อยเป็นอันดับต้นๆของโลก ทั้งยังมีลักษณะพิเศษคือสัมประสิทธิ์ความเสียดทานจลน์และความเสียดทานสถิตแทบจะเท่ากัน ไม่ว่าจะอยู่ในสภาพหล่อลื่นหรืออยู่ในสภาพแห้ง เมื่อความเสียดทานน้อย เพลาก็สามารถเร่งความเร็วได้ง่ายขึ้น ขึ้นถึงความเร็วสูงสุดได้ไวกว่า และสร้างความเร็วสูงสุดได้มากกว่า เมื่อความเร็วของมวลกระแทกเพิ่มขึ้น แรงกระแทกต่อครั้งก็เพิ่มขึ้น และฟื้นฟูรอบเร่งรอบได้ง่ายขึ้นด้วย สรุปก็คือชั้นโพลิเมอร์นี้ช่วยลดแรงต้านทำให้เครื่องมือสามารถแสดงกำลังออกมาได้มากขึ้น สมมุติถ้าเรามีบล็อกกระแทกที่เหมือนกันเป๊ะ 2 ตัว ตัวหนึ่งเป็นคอ sinter bronze อีกตัวหนึ่งเป็นคอ Trimetal-Polymer ตัวที่เป็นคอ Trimetal-Polymer จะขึ้นถึงแรงบิดสูงสุดได้ไวกว่า ขันน็อตที่มีความฝืดได้ง่ายกว่า และมีค่าแรงบิดรวมสูงสุดมากกว่าเล็กน้อย ตอนปลายที่ขันน็อตแน่นแล้วยังเห็นว่าสามารถรักษาอัตราการกระแทก และความเร็วของมวลกระแทกทำให้แรงปลายไหลไปได้ไกลกว่า ขันน็อตที่แน่นกว่าออกได้ ขันน็อตออกได้เร็วกว่า แม้ว่าตัวเลขโฆษณาของสินค้าจะเท่ากัน นอกจากเรื่องของประสิทธิภาพแล้ว Trimetal-Polymer ยังมีผลบวกมากกว่าชัดเจนในเรื่องของอายุการใช้งาน ความทนทานและเงื่อนไขการล้มเหลว ลูกปืนคอ sinter bronze นั้นเมื่อสลายตัวจะเกิดเป็นผงโลหะ ซึ่งจะเข้าไปอุดในร่องพื้นผิวของตัวเองทำให้น้ำมันออกมาไม่ได้ เมื่อใช้งานไปนานๆ ผงโลหะมีปริมาณมากขึ้น ผสมกับจระบีหรือว่าน้ำมันที่เสื่อมสภาพแล้ว ก็จะกลายเป็นกระดาษทรายเปียก ยิ่งบดกัดเนื้อตัวเองเร็วขึ้น เป็นความเสื่อมแบบทับถมแบบเร่ง แต่ Trimetal-Polymer นั้นเกิดการหล่อลื่นจากภายในเนื้อวัสดุเอง ซึ่งเป็นสารหล่อลื่นแบบแข็ง แล้วก็เสริมความสามารถด้วยสารหล่อลื่นแบบเหลวก็คือน้ำมันหรือจระบี PTFE และ Molybdenum Disulfide นั้นเมื่อสลายตัวจะหลุดออกมาเป็นเกล็ดชิ้นขนาดเล็ก เกล็ดชิ้นเล็ก ๆ ที่มีความลื่นนี้จะเข้าไปอุดอยู่บนร่องพื้นผิวของเพลาทำให้เกิดผิวที่เรียบสม่ำเสมอ ช่วยลดการขูดและลดการสึกหรอ และยังมีน้ำมันหล่อลื่นที่เก็บสะสมไว้ในเนื้อชั้นที่ 3 ช่วยรองรับและสำรองสารหล่อลื่นไม่ให้ขาด นั่นแปลว่าระบบนี้มีองค์ประกอบการหล่อลื่นหลากหลายรูปแบบช่วยกันทำงาน ผิวหน้าของโพลิเมอร์ที่หนาไม่กี่ร้อยไมครอนนี้ เมื่อเทียบกับ sinter bronze แล้ว จะมีอายุการใช้งานยาวนานกว่าหลายเท่าครับผม โดยที่ระหว่างการใช้งานจะมีความเสื่อมน้อยกว่า ในดีกรีที่น้อยกว่า เงื่อนไขการสึกหรอที่ 2 ของบล็อกกระแทกเกิดจากความสั่นหรือการโดนกระแทกจนพื้นผิวลูกปืนเสียความกลมครับ เนื้อ sinter bronze นั้นมีความแข็งของผิวต่ำ เมื่อโดนกระแทกแล้วจะเสียรูปถาวร ซึ่งเมื่อรูไม่กลม ผิวไม่เรียบ ส่วนสัมผัสของเพลาก็จะยิ่งน้อยลง ก็จะยิ่งทำให้เกิดความสึกหรอไวขึ้น แต่ใน Trimetal-Polymer นั้นผิวหน้านั้นถูกเสริมแรงด้วย Glass Fiber Matrix ทำให้รับแรงได้มากขึ้น และมีชั้นกลางเป็นเนื้อ sinter copper ซึ่งมีความยืดหยุ่น รับแรงกระแทกแล้วคืนสภาพได้โดยไม่เสียรูปถาวร โครงสร้างแบบนี้ทำให้ Trimetal-Polymer สามารถรับแรงกดและแรงกระแทกได้มากโดยไม่เสียหาย ทำให้หน้าสัมผัสของลูกปืนนั้นกลมและก็เต็มอยู่เสมอ เงื่อนไขการล้มเหลวหลักของบล็อกกระแทกที่ใช้คอ sinter bronze ก็คืออาการลูกปืนคอละลาย เพลาฝืดติดกับคอ คอติดนั้นเกิดจากการขาดการหล่อลื่น เช่นสูญเสียสารหล่อลื่นจากการใช้งาน หรือโดนชะล้างด้วยน้ำยา หรือผิววัสดุอุดตัน ผิวอุดตันนี้เกิดได้ง่ายจากทั้งปัจจัยภายในและปัจจัยภายนอกครับ เกิดจากอายุการใช้งานทั่วไป ฝุ่นผงละเอียด หรือเกิดจากผงที่เกิดจากการสลายตัวของเนื้อลูกปืนเอง คอละลายเกิดจากความร้อนจากการทำงานต่อเนื่อง เช่นการกดแช่เป็นเวลานาน หรือการทำงานปริมาณมากในเวลานาน วัสดุไม่สามารถระบายความร้อนออกได้ทัน เนื้อก็จะละลาย โดยเฉพาะในบล็อกกระแทกที่เพิ่งซื้อมาใหม่ ลองหมุนหัวดูจะรู้สึกว่ามันฝืดมากใช่ไหมครับ นั่นก็คือความแม่นยำของการผลิตที่ต่ำ เขาทำมาเผื่อครับดีกว่าหลวม ซึ่งถ้าอยู่ในสภาพนี้แล้วเราใช้งานหนักทันที ความเสียดทานจะเยอะเป็นพิเศษ คอก็จะร้อน คอจะละลายง่ายมากๆ ดังนั้นแล้วบล็อกกระแทกทั่วไปที่มีการใช้คอ sinter bronze จะต้องมีการ break in ก่อนใช้งานจริง จำเป็นจะต้องใช้งานเบาๆในช่วงแรก เพื่อลดความเสี่ยงที่คอจะติดคอจะพัง แต่ในชั้นโพลิเมอร์ของ DCF 901 และ DCF 921 มีการตรึงตัวด้วย Glass Fiber Matrix มีเนื้อโปร่งประมาณหนึ่ง จึงมีความสามารถในการอมสิ่งแปลกปลอม ไม่ให้ไปขัดขวางการทำงานของสารหล่อลื่นได้ ตัวสารหล่อลื่นก็คือ PTFE และก็ Molybdenum Disulfide ซึ่งเป็นสารหล่อลื่นแข็ง มีคุณสมบัติการหล่อลื่นในตัว มีความเสียดทานต่ำกว่า ทนความร้อนสูงกว่า และมีองค์ประกอบการหล่อลื่นหลากหลายชนิด จึงช่วยลดการสร้างความร้อนได้ การที่ชั้นผิวหน้าและชั้นกลางประสานกันในทั้งทางกลและทางเคมี บวกกับว่ามีเนื้อที่หนาแน่นทำให้สามารถนำความร้อนได้ดี จะมีการถ่ายอุณหภูมิจากชั้นผิวหน้าสัมผัสไปยังชั้นกลาง ชั้นนอก ไปสู่เสื้อห้องเกียร์ทำให้พื้นผิวที่กว้างกว่า ช่วยทำหน้าที่ระบายความร้อน รวมถึงมีความแม่นยำของการผลิตและการติดตั้งสูงกว่าในระดับไมครอนทำให้ลูกปืนเนี่ยพอดีกับเพลา ลองจับหัวหมุนดูจะรู้สึกได้เลยว่ามันหมุนได้ง่าย หมุนได้ลื่นกว่า sinter bronze มาก แปลว่าเครื่องมือนั้นออกมาจากโรงงานแล้วพร้อมใช้งานได้ทันที โดยที่มีความเสี่ยงเสียหายหรือมีโอกาสเคลมเครื่องน้อยกว่ามากๆ ทั้งหมดที่พูดมานั้นสรุปได้ว่าลูกปืนคอ Trimetal-Polymer นั้นลื่นกว่าทำให้เครื่องมือแสดงประสิทธิภาพออกมาได้ดีกว่า สร้างความร้อนน้อยกว่า ระบายความร้อนได้ดีกว่า เงื่อนไขการล้มเหลวต่ำ ความสึกหรอช้ากว่ามาก Trimetal-Polymer นั้นมีอายุการใช้งานมากกว่า sinter bronze ประมาณ 4 เท่า หรือถ้าดูแลดีอาจจะได้มากกว่านั้นอีก นั่นอาจจะทำให้บล็อกกระแทกตัวหนึ่ง ใช้งานได้จนหมดอายุขัย โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนเสื้อห้องเกียร์เลย เป็นการวางแผนความเสื่อมที่สมดุลกว่า ลดค่าใช้จ่ายแอบแฝง ใช้งานเครื่องมือได้เต็มที่คุ้มราคามากกว่า ฟังดูดีทุกอย่างเลยนะครับสำหรับผู้บริโภค แต่ผมบอกได้เลยครับว่ามันไม่ได้ง่าย ข้อเสียหรือความลำบากนั้นเกิดจากฝั่งผู้ผลิตครับ การเปลี่ยนแปลงระบบที่ใช้มานานย่อมมีอุปสรรค ยิ่งจะทำให้ดีกว่าหรือว่าทำให้แตกต่างมากเท่าไหร่ แรงต้านก็จะยิ่งเยอะ ยิ่งต้องใช้ความพยายามมาก การผลิตลูกปืนที่มีความซับซ้อนสูงแบบนี้ต้องเป็นเทคนิคการผลิตของบริษัทชำนาญการโดยเฉพาะทางขนาดใหญ่มากเท่านั้นครับผม ซึ่งแปลว่า DeWalt ต้องไปทำสัญญาร่วมผลิต หรือไม่ก็ต้องซื้อควบกิจการมา บริหารความเสี่ยง บริหารทรัพยากรร่วม โยกย้ายทรัพยากรเพื่อให้รองรับปริมาณการผลิตที่เพิ่มขึ้น เพื่อป้อนสายพานที่ใหญ่ขึ้น ลูกปืน Trimetal เฉยๆเนี่ยก็แพงมากกว่า sinter bronze เป็น 10 เท่าแล้ว แต่นี่เป็น Trimetal-Polymer มีความซับซ้อนสูงกว่า แล้วยังมีเทคนิคการประสานชั้น overlay เข้ากับ Intermediate Layer ที่เป็นทั้ง Mechanical แล้วก็ Chemical Bonding คือผมไม่มีความรู้มากพอที่จะเดาด้วยซ้ำว่าเขาทำได้ยังไง คือเห็นแล้วทึ่งมากเลยครับผม แล้วก็รับรู้ได้ว่าต้นทุนเนี่ยสูงมากๆแน่นอน เงื่อนไขการใช้สารหล่อลื่นก็จำเพาะนะครับ ไม่ได้แพงมาก แต่ก็ต้องใช้จระบีเฉพาะของตัวมันเอง เพราะว่าใช้ร่วมกับรุ่นอื่นไม่ได้ แล้วการนำชิ้นส่วนสำเร็จนี้เข้ามาติดตั้ง ก็ต้องมีการพัฒนาเครื่องจักรให้มีความแม่นยำของการผลิตโดยรวมสูงขึ้น เพราะวิธีการคว้านรูเสื้อเกียร์จำเป็นจะต้องมีความแม่นยำ และก็คุณภาพพื้นผิวที่สูงขึ้นมาก การผลิตเพลาคอก็ต้องมีการควบคุมความเรียบผิวและความแข็งที่มากกว่าเดิม แม้แต่ตอนประกอบอัดลูกปืนเข้าไปในเสื้อก็ต้องใช้แมนเดรลความละเอียดสูง เป็นตัวนำในการอัดไม่อย่างนั้นลูกปืนจะเสียหายหรือว่าผิดขนาด ข้อดีที่เคยบอกว่าลูกปืน Trimetal มีความหลากหลายในการผลิตให้เข้ากับความต้องการแบบใดก็ได้ อันนี้ก็จะกลายเป็นดาบสองคมครับ เพราะถ้ามีบล็อกกระแทกรุ่นใหม่หรือมีเครื่องมือลักษณะใช้งานต่างออกไป เขาก็ต้องสร้างสูตรลูกปืนแบบใหม่ออกมา ก็ต้องแปรผันกำลังการผลิตไปที่โมเดลใหม่ นั่นคือเงินทั้งนั้นครับผม เงินจำนวนมหาศาลด้วย ถ้าใครติดตามตลาด Power Tools จะรู้ครับว่าในเวลา 10 กว่าปีที่ผ่านมาบล็อกกระแทกของ Dewalt นับเป็นตำแหน่งบ๊วยที่สุดในบรรดายี่ห้อหลัก ข้อดีก็คือมีความทนทานของมอเตอร์กรงของชุดเกียร์กับเสื้อที่หนา แต่ขาดสิ่งสำคัญที่จะช่วยโฆษณาให้ขายดีได้ ก็คือตัวเลขกำลังครับผม มันดูไม่แรงเท่าคนอื่น และบล็อกกระแทกรุ่นแรกๆเนี่ยเป็นสินค้าที่อยู่นิ่งมาประมาณ 6-7 ปีแล้ว ไม่มีการพัฒนา ในขณะที่ยี่ห้ออื่นเนี่ยออกรุ่นใหม่ทุกๆ 2-3 ปี ผมและก็หลายๆ คนคิดว่า DeWalt ทิ้งเรื่องบล็อกกระแทกแล้วก็เครื่องมืองานขันไปแล้วด้วยซ้ำแต่ในความเป็นจริงแล้วเวลา 7 ปีที่ผ่านมา นั่นคือการสะสมทรัพยากร ค้นคว้า วิจัย เพื่อที่จะได้ออกนวัตกรรมใหม่ เหมือนคนคนหนึ่งทำงานเก็บเงินซื้อบ้าน เก็บเงินเป็น 10 ปี มีโอกาสครั้งเดียวที่จะทำให้ดีที่สุด สิ่งที่ DeWalt ทำวันนี้ก็เหมือนการพนันหมดหน้าตักครับผม เสี่ยงมากแต่ผลตอบแทนสูง ดังที่เราเห็นได้ว่า Trimetal-Polymer มีผลต่อประสิทธิภาพอย่างมาก ทำให้ DeWalt เนี่ยพลิกเกมกลับจากที่โหล่กลายมาเป็นที่ 1 ได้ แล้วจะลอยลำเป็นผู้นำอย่างนี้อยู่อีกอย่างน้อยนะครับผม 2-3 ปี จนกว่ายี่ห้ออื่นจะสามารถเลียนแบบหรือสร้างสิ่งที่ดีกว่าได้ ซึ่งการทำตามนี้บอกได้เลยว่าไม่ง่ายครับผม ลูกปืน Trimetal นั้นมีความหลากหลายของสูตรมาก แต่มีความจำเพาะของการใช้งานสูง DeWalt เองน่าจะใช้เวลาค้นคว้าวิจัย ทดสอบ รวมถึงสร้างลายผลิตอย่างน้อยๆนะครับผม 3 ปี ถ้าบริษัทอื่นจะทำตามอย่างเร็วที่สุดก็ต้องใช้เวลาอย่างต่ำเนี่ย2 ปีครึ่ง 2 ปีครึ่งที่ว่านั้นคืองานเร่งไม่รอบคอบ แล้วอาจจะเกิดปัญหาความเสถียรได้นะครับ แล้วก็ต้องทุ่มเงินมหาศาลด้วย ในระหว่างนี้เวลาอย่างน้อยๆ 2 ปี DeWalt จะกลายเป็นเสือนอนกิน เพราะเขามีแต้มต่อเทคโนโลยีวัสดุและการออกแบบ ถ้าบริษัทอื่นจะออกเครื่องมือรุ่นใหม่ออกมา DeWalt ก็แค่ทำมอเตอร์ให้เท่ากัน เพราะสุดท้ายแล้วลูกปืนคอดีกว่าจะให้ผลลัพธ์การใช้งานที่ดีกว่า ซึ่งทาง DeWalt ก็รู้ตัวนะครับว่าเวลาที่เขาจะเป็นผู้นำเนี่ยมีอยู่จำกัด ใช้โอกาสตอนที่ยังเป็นผู้นำสร้างชื่อดึงลูกค้า จะเห็นได้ว่าช่วง 6 เดือนที่ผ่านมาเขาออกสินค้าใหม่เป็นจำนวนมากแล้วก็หลากหลาย แล้วยังมีการปล่อยออกมาอย่างต่อเนื่อง ผู้ใช้ DeWalt ตอนนี้ก็ยิ้มแก้มปริเลยครับ เพราะว่าอยู่ในช่วงเวลาทองของยี่ห้อพอดี อย่างไรก็ดีผมขอย้ำเตือนในเรื่องข้อมูลตรงนี้ครับ ลูกปืน Trimetal-Polymer ดีกว่า sinter bronze มาก แต่มันก็เป็นแค่ชิ้นส่วนเดียวในระบบ ไม่สามารถใช้เป็นตัวชี้วัดคุณภาพโดยรวมได้ การจะพิจารณาว่าเครื่องมือดีหรือไม่ดีเนี่ยต้องมีองค์ประกอบอื่นๆด้วย เช่น มอเตอร์ การควบคุม ความแข็งแรงภายนอก ไฟ สวิตช์ นู่นนี่นั่น แม้แต่ตัว DCF 901921 เองก็ไม่ได้มีจุดขายแค่ลูกปืนคอครับ แต่รายละเอียดการออกแบบภายในและวัสดุอื่นๆ ก็มีมาก ข้อควรระวังอย่างที่ 2 ก็คือการนำ Trimetal-Polymer มาประยุกต์ใช้ในบล็อกกระแทกแบบนี้ ไม่เคยมีใครทำมาก่อน บริษัทเขาย่อมมีการทดลองเก็บข้อมูลภายใน ทดลองสินค้าตัวอย่างมาเป็นพันๆชั่วโมงแน่นอนอยู่แล้ว แต่ยังไงก็ตามมือผู้ใช้ทั่วไปในโลกของความเป็นจริง มีความท้าทายมากกว่าเยอะ ปัญหาที่ซ่อนอยู่ในเงื่อนไขใดๆ อาจจะถูกแสดงออกมาภายหลังนี้ก็ได้ เราต้องรอดูผลการใช้งานระยะยาวครับ จบแล้วครับวิดีโอนี้ เนื้อหาของวิดีโอนี้อาจจะลึกแล้วก็ซับซ้อน เพราะว่าเดิมทีเป็นวิดีโอที่ยาวเกือบชั่วโมง แต่ผมพยายามย่อแล้วก็อธิบายใหม่ให้ดีที่สุด ผมคิดว่าวิดีโอนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก เพราะอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนแปลงของมาตรฐานใหม่ พัฒนาการของมนุษย์เกิดจากความเปลี่ยนแปลงสิ่งเล็ก ๆ แบบนี้แหละครับผม วิทยาการเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องไกลตัว ในอีก 10 ปีข้างหน้ามันอาจจะกลายเป็นสิ่งที่เราเจอในชีวิตประจำวัน รุ่นลูกของเราใช้บล็อกกระแทกอาจจะไม่เชื่อก็ได้ครับว่าสมัยก่อนเคยมีลูกปืนคอที่มีความฝืด มีความเสื่อมไว แล้วก็ต้องเปลี่ยนอะไหล่แพง หากใครมีคำถามอะไรทิ้งไว้ที่คอมเมนต์ได้ครับผม เจอกันใหม่วิดีโอหน้า ขอบคุณครับ